สวัสดีครับวันนี้ ก็มาพบกับเคส ก็จะว่าแปลกก็ไม่แปลกนะฮะ ก็เจอบ้างแต่ไม่บ่อย นะฮะเป็นเคส มอเตอร์ไซค์คว่ำ สังเกตตัวนี้นะครับ19ผมจำรหัสไม่ได้นะจำได้เลยว่ามันเป็น1900สีส้มทั้งคู่เลยอันนี้เจ้าของเดียวกันนะฮะ ก็ด้อมส้มด้อมส้ม <coughs> อย่างเดี๋ยวนี้คงไม่มีอะไรมากก็คงแค่เปลี่ยนถ่านนะฮะจากการ ลองทดสอบแล้ว คาดว่า ถ่านหมด คาดว่านะฮะคาดว่า ส่วนเรือนนี้เรากดปั๊บ ส่วนเรือนนี้ค่อนข้างจะสาหัสหน่อย นะฮะเครื่องยังเดินอยู่เลยแต่ที่มัน มอเตอร์ไซค์คว่ำทำให้เข็มชั่วโมงนี่ห้อยเลย นะฮะตัวนี้เราก็ต้องมานั่งเช็คเครื่องก่อน ส่วนลักษณะภายนอกเนี่ย <coughs> จะถามว่าทำได้ไหมคือทำให้สวยคาดว่าทำได้นะฮะเพราะว่าเคยทำอยู่หลายเคสอยู่คาดว่าทำได้เนอะแต่ทีเนี้ยกระจกเห็นนะฮะเดี๋ยวจะเทสกระจกให้ดูนะครับ เรามาดูกระจกกันนะครับถ้ากระจกมันเป็น sapphire นะฮะไฟนี่จะขึ้นปื๊ดเลยจนถึงสีเหลืองนะฮะ ลองดูที่ไฟนะฮะ จึ๊บจึ๊บตัวนี้เป็น sapphire นะครับกระจก sapphire เดี๋ยวเราคุยต่อ กระจก sapphire นะครับใครบอกว่า sapphire ขูดไม่เข้าไม่จริงอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลย เห็นรอยเส้นไหมฮะ รอยเส้นตัวเนี้ยไม่ออกนะฮะไม่ออก นี่คือเข้าแล้ว sapphire กันได้ณระดับหนึ่งนะครับไม่ได้อมตะนิรันดร์การเพียงแต่ว่าเวลาโดนขูดขีดเข้าไปเนี่ยมันจะแข็งแกร่งกว่าเจ้าตัวกระจกธรรมดาที่เป็น mineral นะฮะ sapphire ตัวนี้ แก้ไขไม่ได้นะฮะเป็นรอยนี้แก้ไขไม่ได้ใครบอกว่าขัด sapphire ได้ไม่จริง ไม่มีการขัด sapphire ไม่มีการขัด ส่วนเจ้ากระจกพวกนี้เนี่ย เราก็ได้2วิธีคือเปลี่ยนเลยกับขัด ถ้าเผื่อว่ามันเป็นรอยจะขัดก็ได้จะเปลี่ยนก็ได้แต่ แนะนำให้เปลี่ยนดีกว่าค่าขัดค่าเปลี่ยนราคาพอกันแหละ นะฮะคือ จะ เวลาขัดก็ต้องถอดกระจกออกมาพอถอดถ้าไม่ถอดเนี่ย โดนเครื่องขัดเข้าไปก็หน้าขอบตรงนี้ก็พังหมดแล้วฮะ ส่วน sapphire เนี่ยเปลี่ยนสถานเดียวนะครับไม่มีการขัด อยู่ที่ว่า เปลี่ยนครั้งต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น sapphire เหมือนเดิมหรือเปลี่ยนเป็น mineral ก็ได้ นะก็ sapphire ก็จะแพงนิดหนึ่ง mineral ก็จะถูกสักหน่อย นะครับเดี๋ยวเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยมาว่ากันว่า หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเคสนี้ใช้เวลานานนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่า จะต้องรมดำนะผมจริงๆอยากทำนะทำมาโชว์สวยๆอย่างนั้นแหละ รมดำออกมาแล้ว เช็คตัวเครื่องเท่านั้นเองไม่มีอะไร นะครับ ถ้าเครื่องไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่เท่าไหร่ นะครับ แล้วพบกันเมื่อเสร็จนะฮะเราจะถ่ายรูปเอามาโชว์ให้ดู เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยเห็นฮะสังเกตนะครับนาฬิกาไม่มีรอยแล้วรอยที่มีการถลอก มีการเราได้พอกเนื้อมันฮะพอกเนื้อเรียบร้อยแล้วแล้วก็ลมดำนาฬิกา ตัวนี้กระจกเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เราใช้กระจกธรรมดานะฮะกระจกธรรมดาเพราะว่า sapphire เดี๋ยวมันจะเพิ่มต้นทุนมันจะแพงขึ้น นะครับ เรือนนี้ที่ได้มาอย่างนี้เนี่ยใช้ช่าง3คนผมเป็นช่างที่มีบทบาทน้อยที่สุดนะครับก็จะมีช่างคนหนึ่ง พอกเนื้อนะฮะพอกให้เนื้อกลับมาเหมือนเดิมให้มันที่มันแหว่งไปให้มันกลับมาแล้วก็ช่างที่2ก็คือรมดำ นะฮะส่วนผมนี่เป็นคนถอดประกอบเท่านั้นเอง นะครับเป็นแค่ตัวประกอบ ไม่ได้เป็นตัวหลัก นะครับ เรือนนี้ซ่อมเสร็จ <coughs> อยู่ในประมาณหลักพันเองนะฮะไม่ได้แพงนะฮะอยู่ในประมาณ เท่าไหร่อ่ะ 2,500 ไม่เกิน 3,500 ประมาณนี้แหละนะฮะจากเมื่อเละๆที่เราเห็นเมื่อตอนต้นๆ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วมีฝาหลังนะฝาหลังเท่านั้นนะครับที่ผมไม่รมดำให้นะฮะ อันเนื่องมาจากว่า ถ้ารมไปลงไปเนี่ยมันก็คือการพ่นสีเคลือบ พ่นสีลงไปนี่แหละ ถ้าลงไปเนี่ยไอ้เจ้าตัวอักษรทั้งหลายเนี่ยมันอาจจะหายไปเลย อาจจะไม่เห็นเลยก็เลยไม่รมข้างหลังนะฮะ ก็ปล่อยเหมือนเดิมให้อยู่อย่างเดิมไม่ทำอะไรเลย นะครับออกมารอแล้วครับเรือนนี้นะฮะ สวยเชียว คน ชมต้องชมคนที่รมดำนะฮะว่าทำสวย นะครับก็เรือนนี้คงจะไม่มีอะไรแล้ว เรื่อง Luminox ไว้ใจได้ไว้ใจผมได้นะครับสวัสดีครับมาชมความงาม นะฮะเครื่องเดินปกติตัวนี้ทนนะครับ ตกลงไปมีเครื่องตัวเดียวที่ไม่เป็นอะไรเลยนะฮะร่วงหนักขนาดนั้นเลยกระจกเป็นรอยหมด เครื่องไม่เป็นไรนะครับไม่มีการซ่อมเครื่องนะฮะเรือนนี้